สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาออกกำลังกายเบิร์นไขมันหน้าท้องนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำทั้งหมดเจ็ดท่าง่ายๆนะคะ และใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะเราจะทำสิบห้าครั้งนะคะขณะที่ทำนะคะก็อยากให้ทุกคนเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะคะ และก็หายใจออกทุกครั้งที่ออกแรงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นท่าที่สองนะคะ ท่านี้นะคะเราจะทำทีละข้างนะคะ โดยเราจะทำข้างละสิบห้าครั้งค่ะท่านี้นะคะก็อยากให้โฟกัสเน้นๆที่หน้าท้องด้านหน้าและด้านข้างนะคะ ก็เลยต้องทำทีละข้างนะคะเดี๋ยวเรามาสลับทำอีกข้างนะคะยกเข่าสูงๆแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะต่อไปเป็นท่าที่สามนะคะ ท่านี้เราก็จะทำสิบห้าครั้งค่ะ ทำซ้ายขวาสลับกันไปเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์เราควรจะออกกำลังกายสักประมาณห้าวันนะคะ แล้วก็เหลือสองวันให้ร่างกายได้พักบ้างค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่สี่นะคะ ท่านี้เราก็จะทำสิบห้าครั้งค่ะ แล้วก็ทำสลับซ้ายขวาไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่ห้านะคะ ท่านี้เราก็จะทำสิบห้าครั้งอีกเหมือนกันค่ะ ในการออกกำลังกายแต่ละครั้งนะคะ เราควรจะให้ร่างกายของเราเหนื่อยในระดับปานกลางนะคะ เราไม่ควรจะออกกำลังกายจนร่างกายของเราเหนื่อยจนเกินไปนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่หกนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ท่าที่เจ็ดนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง Better Body ด้วยนะคะ